สวัสดีครับ ผมนายว Warintorn Chaisrisa ชั้นปีที่หนึ่งห้องสอง สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสองแปดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ ครับ วันนี้จะมาอธิบายกฎกติกาฟุตซอลข้อที่สามมีดังนี้ครับ กฎข้อที่สาม จำนวนผู้เล่น สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ไม่จำกัดจำนวน ผู้ที่เล่นเปลี่ยนออกไปแล้ว เปลี่ยนกลับเข้ามาเล่นได้ การเปลี่ยนตัวสามารถทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าบอลจะตายหรือไม่ก็ตาม โดยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินอนุญาตก็เปลี่ยนเข้าได้ และต้องเปลี่ยนตัวเข้าออกตรงบริเวณเขตเปลี่ยนตัว ห้า เมตรเท่านั้น หากทำผิดโดนใบเหลืองทันที และต้องให้ผู้เล่นที่จะเปลี่ยนออกออกนอกสนามก่อน ผู้เล่นที่เปลี่ยนเข้าจึงจะเข้าไปได้ การเริ่มเล่นต้องมีผู้เล่นฝ่ายละ ห้า คน ถ้าเล่นเล่นไปแล้ว มีผู้เล่นโดนไล่ออก จนฝ่ายหนึ่งเหลือแค่สองคน คือประตูและผู้เล่นให้ยกเลิกการแข่งขันทันที ขอบคุณครับ